อ่ะ
พอใจ
รี
รีวิอย่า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 
รีวิว ไป
มา
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
มาพอใจมารีวิวก่อน พอใจรีวิว
รีวิวอะ
ที่อะไร
กดนำ
ที่กด้หน้าดูนะคะทุกคน
อืม
ดูนะคะ
อย่าพึ่มอย่าพึ่มอย่าพึ่มแกะอันนี้ให้เขาดูก่อนพอใจ
อืม
อย่าพึ่งกด
สั่งมาสองอันนะครับ กดน้ำแบบนี้นะคะ แต่ดูว่าเราจะประกอบยังไง
บัด
มันจะ
อืมแล้วอุ้มถ่ายแนวนอนเฉยแนวตั้งเฉยเลยเบาๆ
เหรอโอ้ย
เอาก่อน
กินน้ำจุดเลยละ
นี่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่มา
นี่ค่ะอุปกรณ์เขาก็จะมีเป็นสายเอาไว้เสียบแบบนี้ให้
อ่าโอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อน
นี่ค่ะมันต้องกดน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตรงรูนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่กด
แล้วก็ตบปั๊บปั๊บปั๊บแล้ว
เวลากดมันก็จะมีเสียง
อ่าโอเคแต่
ก็ยกแล้วก็ทำแบบนี้
เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็จะน้ำออกทางนี้
ปกติชาร์จได้ อ๋อ โอเค มีอะไรอีกคะ
นี่ค่ะแล้วก็จะมีสายชาร์จให้
อ๋อมีสาย USB ด้วย
พอใจ
โอเค
แล้วก็จะมีสายชาร์จให้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต่อแบบนี้เลย
อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนเนาะ
เราต้องล้างก่อน
มีขวดอีกไหม
เนี่ยค่ะ เวลากดน้ำแล้วก็กดตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็
อืมจืนโอเค
นี่
ปล่อยก็ได้นะคะ
ไป
โอเค
แล้วก็กดจึ๊บ
ไป เดี๋ยวไปเอาขวดมาอีกขวดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปล้างก่อน ต้องไปล้างสายยางก่อนกับเหล็ก
เว้ยพอใจ
ไปเอาบอมไปล้างสายยางกับเหล็กเดี๋ยวนะอุ้มไปเอาขวดน้ำมาให้อีกขวดหนึ่ง
พอใจไปดูดน้ำมาใส่ที่ทำนะคะ
อ่ะวิธีทำนะคะทำยังไง
เอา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 
อ่ะ
ไม่ใช่ เอาอันนี้ เอาแบบลงไป
อ่าทำยังไงคะ เอาสายลงไปก่อน
เอาเอาค่อยๆพอใจเออ๊
ปึ ม
เบาๆเบาๆแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปปึ๊บ
อ่าแล้ว ให้แน่นเลยใช่ไหม
อ๋อมันใส่ไม่ได้
มันเป็นยังไงอะ
นี่ค่ะมาใส่แบบนี้
อ๋อ อ่าอ่าโอเค
ให้มันแน่นแล้วก็นี่ค่ะแล้วก็ปิดได้เลย
ปิดไป ปิดได้เลย อ๋อ แล้วก็หมุนได้ไหม
มันไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็เสียบให้ถูกทาง
ค่ะมันประมาณนี้
อ่าโอเค ถูกต้องเออถูกต้อง
ใช่ไหมอ่า
อ่ะ ลอง
เนี่ยค่ะ
sample สิคะ โอ้
แม่ของหนูเติมน้ำแล้ว
โอเคค่ะผมน้ำชื่นใจเราไม่ต้องยกแล้วนะคะสำเร็จค่ะใช้ได้แน่นอน เอาไว้ตั้งกินตรงนี้เลยค่ะ พอใจกดทั้งวันแน่ค่ะ
หนูจะกดให้หมดเลย กดให้หมดทางทุกทางเลย
ให้หมดเลยเหรอ
อืม
กินให้หมดในวันเดียวนะ
อืม กินถังใหญ่เออถังใหญ่กินถังใหญ่ไปเลย
เออบ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องซื้อถังเล็กแล้วตั้งไว้เนี่ย
ทางใหญ่
พอดีเลยอะ
อ๋อ หนูเล็ก.